สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับสาวใหม่เชียงตุงอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ใหม่จะพาทุกคนมาดู มาซื้อผลไม้ มาอุดหนุนแม่ค้า ก่อนที่เราจะไปวัดท่าตอนนะคะ อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ระหว่างทางก็จะมีผลไม้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะโวคาโดเนาะ ถูกมากเลยนะคะ เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งการเพาะปลูกอะโวคาโดแล้วก็มะม่วงด้วยนะคะ ก็เลยถูกนะคะทุกคน
<laughs> ระหว่างทางที่เราจะไปวัดท่าตอนนะคะ ก็แวะทางผ่านนะคะ นี่ก็ซื้อผลไม้ไปฝากนะคะ เพราะว่ามันที่นี่เป็นแหล่งผลไม้มะม่วง อะโวคาโด แล้วก็ส้มอะไรต่างๆ เนาะ ราคาถูกมากเลย ข้างหลังก็เห็นไหม เป็นสวนหมดเลยนะคะทุกคน สวนหมดเลย
ซื้อผลไม้เสร็จแล้วก็ขึ้นรถไปต่อนะคะ เส้นทางยังอีกยาวไกลค่ะ ก็จะมีน้าแสงเป็นคนขับรถ แล้วก็พาเราไปเที่ยววัดท่าตอนพระเจดีย์แก้วนะคะ จังหวัดเชียงใหม่นั่นเองค่ะ อำเภอแม่อายนะคะ ทุกคน เป็นครั้งแรกของใหม่เหมือนกันที่มาเที่ยวนะคะ ก่อนขึ้นพระเจดีย์แก้วนะคะ ก็จะมีเป็นชั้น เป็นชั้น เป็นชั้นขึ้นมา เหมือนไต่ระดับชั้นขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดที่สูงสุดเลยนะคะ ทุกคน ตามมาดูพร้อมกันค่ะ ก็จะขึ้นดอยนิดนึงนะคะ ปกติน้าแสงก็จะขับรถมาเอาผลไม้ที่เชียงใหม่ อำเภอแม่อายแบบนี้เป็นประจำนะคะ อาทิตย์ละครั้งสองครั้งนะคะ ก็จะมา แต่มาครั้งนี้ก็พาญาติๆ มาเที่ยวกันหน่อยนะคะ ปกติจะไม่มาเที่ยว ปกติจะเอาผลไม้แล้วก็กลับแม่สายอะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ถือโอกาสนะคะ พาญาติๆ มาเที่ยว ต้องขอขอบคุณน้าแสงมากๆ นะคะ ที่พามาเที่ยวนะคะ ถ้าไม่พามาก็ไม่เห็นสถานที่สวยๆ ในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
น้ำกกนะคะ โอ้ เหมือนป้านเมืองอะแม่เนาะ เฮาตวยเนี่ยเหมือนป้านเมืองเสียเนาะ แม่น้ำอะ ไหลไปอะน่ะ
ไหลลอยชนะเลยนะ ไหลลอยดิขาด ไหลเจ้ามันได้น่ะ
ท่วมเสียงหมดอะ น้ำปีแล้วนะ อ๋อ น้ำท่วมปีที่แล้วนะคะ ท่วมหมด ท่วมนะ ท่วมเฉพาะแต่อันมันเป็น
จ้า เห็นน้ำต่ำๆ แกจ้า มันท่วมมันนั่นน่ะ ท่วมหมดแล้วน่ะ
ถ้าเป็นสวนเป็นนานั่นท่วมหมดนั่นน่ะ
หลายพุ่น
นี่เขาดูเนาะ เขาขาวนั่นเนาะ ไปแล้วนี่ เอ๊ะ
มันหาหน้าเขาอะ ดอยคัน
ดอยคันไว้กา
ดอยคันน้ำก่ำนี่น่ะ
เดี๋ยวใหม่จะพาทุกคนนะคะ ไปชมข้างบนพระธาตุนะคะ เขาบอกว่าข้างบนน่ะสามารถขึ้นไปได้เนาะ ไต่ระดับไปทีละชั้นทีละชั้น ไม่รู้ว่ามีกี่ชั้นนะคะ เห็นเขาบอกเนี่ยจากข้างล่างเนาะ ที่เราขึ้นดอยมานิดนึงอ่ะ เขาบอกว่ามีทั้งหมดเนี่ยเก้าชั้นนะคะ ทุกคน ที่เราอยู่จุดนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็นชั้นที่ 8 นะคะ ก็คือพระเจดีย์แก้วนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ก็ไม่ใช่เป็นบันไดนะคะ ก็คือไต่ระดับไปทีละนิดทีละนิดเนาะ แบบนี้ก็ดีอีกแบบหนึ่งนะคะ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นบันไดนี้น่าจะขึ้นไม่ไหวกันนะคะ ทุกคน เพราะว่าแต่ละคนก็ เขาเรียกว่าอะไร <laughs> แต่ละคนก็เป็นผู้สูงอายุกันนะคะ เวลาขึ้นบันไดชั้นสูงๆ ก็ไม่น่าจะไหวกันแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ดีอย่างหนึ่งคือหมุนๆ ไปเรื่อยๆ นะคะ เหมือนไต่ระดับค่อยๆ เดินขึ้นไปนะคะ ก็จะรู้สึกไม่เหนื่อยเท่าไหร่อะไรแบบนี้เนาะ อันนี้ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ นี่น่าจะถึงชั้น 2 แล้วนะคะ แล้วก็ไต่ไปเรื่อยๆ ก็เป็นชั้น 3 ชั้น 4 ชั้น 5 น่าจะประมาณห้าชั้นนะคะ ทุกคน รอดูว่ามีกี่ชั้นนะคะ <laughs> นี่ไต่ขึ้นเรื่อยๆ ถึงข้างบนเลยนะคะ
ไปอะ <laughs> อุ้ย เสียว เสียวอยู่นะ นี่เป็นพระธาตุนะคะ ดูจะแบบกลมๆ ขึ้นไปเนาะ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะคะ ไม่รู้ทุกคนเคยมาหรือยัง ขึ้นมาสูงอยู่พอสมควรนะคะ สูงอยู่นะคะ สอง สาม สามชั้น เดี๋ยวนี้น้องหยกไปนู่นแล้วอะ น้องหยกกับแม่ไปนู่นแล้ว เพราะว่าย่างขึ้นมันนี่มันรู้สึกเหนื่อยเนาะ แต่ว่าพอเป็นบันไดนี่เหนื่อยหอบเลยนะ อ๋อ อันนั้นเป็นขึ้นไร ตี้อันธาตุเก้าจั้นนั่นเนาะ
ขึ้นไรอะ มันมี
จะข้างในน้อยๆ นะ ถึงสูงสุดแล้วค่ะ ว้าว อันนี้เป็นวิวท่าตอนนะคะทุกคน หมู่บ้านอยู่ในหุบเขาเลยนะ เมื่อกี้บ้านคุณตาก็อยู่ในหุบเขาเลย บ้านอะอยู่นู่น อยู่ในหุบเขานู่นน่ะ ฮะ มีไหน ระฆังยักษ์
กระดูก ระฆังนะ นั่น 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 สำคัญนะ
นี่ ที่เป็นคำตี้ธาตุ คำตี้ตั้งใต้นี่ค่ะ
ตั้งใต้นะ เอาเป็นระฆัง นั่นเนาะ
นั่นระฆัง
ระฆังยักษ์
เหนือดอยมันนะ
ดอยเป็นธาตุเนาะ ก็กลายมานี่ ผมจะกลาย
อ๋อ นั่นเป็นระฆังอันนั้นนะ วัดเจดีย์แก้ว เดินทางมานี่ก็ประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ จากที่เราออกมาจากแม่สายนะ แม่สายก็มาถึงที่จังหวัดอะไรนะ มาถึงแม่อายเนาะ ก็ชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วก็แวะมาเที่ยว
ที่ทุกคนเห็นอยู่ข้างล่างนะ เขาบอกว่าเป็นชั้น 7 เนาะ ชั้น 7 ขึ้นมาตรงนี้ก็เป็นชั้น 8 แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเที่ยวชั้น 9 อีกนะคะ วิวตรงพระธาตุนี้นะคะ สวยงามมากเลยนะคะทุกคน แล้วก็เห็นสายน้ำเนาะ แม่น้ำกกหรือเปล่าเขาเรียกเนาะ แล้วก็ไหลผ่านมันคล้ายๆเหมือนที่เชียงตุงว่าวัดพระธาตุบ้านเมืองอะเนาะ ที่เห็นสายน้ำแบบคดๆเคี้ยวแบบเนี้ย เหมือนแบบนั้นเลยนะคะ แต่วิวสวยมากเลยค่ะ
ชั้นที่ 1 อ๋อ ชั้นที่ 2 ชั้นที่ 3 ที่ 4 มี 9 ชั้นนะคะ ทั้งหมด มี 9 ชั้น ชั้นที่ 5 ชั้นที่ 6 ชั้นที่ 7 ชั้นที่ 8 ชั้นที่ 9 ก็มาถึงที่นี่ก็ ที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือชั้นที่ 8 ชั้นที่ 9 ขึ้นไปข้างบนอีกนะ อ๋อ ทางฝั่งนี้เป็นฝั่งพม่าแล้วเหรอ โอ้ย เฮ้ย ไกลกันอันนี้ อ๋อ เหมือนหนังคำฝั่งแม่น้ำนี่นะเนาะ
ตับทหารไต้
เนี่ย ตังเนินนี่เป็นตับทหารไต้อะ
นั่นตับม่าน
อ๋อ ตับม่านตั้งนี่เนาะ
ผาแดงมานี่
นี่ผาแดงเนี่ย
พักอาหารนี่ ว่าจะเขาเมื่อตั้งนั้นนี่
อ๋อ คือมันมีแม่น้ำกกผ่านนี่น่ะเนาะ อันติ
ก็เขาข้ามน้ำหนองนี่เนี่ยเนาะ
ไต้
มันทหารไต้แบบ เป็น
ลูกมาเนี่ย ข้ามมาเชียงแดนไทยนี่เนี่ย น้ำเนี่ยเนาะ
ก่อนเนี่ย ข้ามตีเมืองตุนเนี่ย มาเนี่ย
เมืองตุนเนี่ย เมืองตุนเมืองสาดน่ะนะ จำนี่แกเหรอ จำนี่แกเนาะ
อันนั้นไม่ใช่เขต
จำนี่แกเนาะ
นั่นเขตมานะ
เมืองตุนเมืองสาด
อันนั้นตับมานะ นี่ตับไต้อะ ตับทหารไต้นี่
นี่เป็นฝั่งพม่าแล้วนะคะทุกคน
เนี่ยเขามากิน
ข้ามไป
อันนี้ว่าจะเขาจะมา อันนี้ตับไต้ อันนี้ตับมานไว้อีนี่
ไอ้นั่น ไอ้นั่น ไอ้นั่นคน ไอ้นั่นเป็นสลองนี่
แม่น้ำกกเนาะ แม่น้ำกกอันเตียนะ เขาวันนั้นเจเป็นเฮ็ดอันนั้นน่ะเลย น้ำท่วมนั่นน่ะ เมืองเล่นั่นน่ะ ทำเมืองเล่นั่นน่ะเนาะ เส้นนี้น่ะเนาะ
เราก็ขึ้นมาจุดสูงสุดแล้วนะคะ ก็คือชั้น 9 ก็จะมีพระพุทธรูปองค์ยืนอยู่นะคะ
แต่ว่าอันนี้ก็เป็นฝั่งไทยอยู่นะ ข้ามเนี่ย แม่น้ำเนี่ย ไหลไปนี่ก็เป็นฝั่งไทยอยู่นะ ไม่รู้ว่าน่าจะ เนี่ย น่าจะกั้นตรงนี้ไปหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ
ตรงไป ตรงไป
อันนี้ชั้นที่ 8 อันนี้ชั้นที่ 9 สูงสุดแล้วค่ะ ชั้นที่ 9 นะคะ สวยมากเลย บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เสียงแมงจ้าเจี้ยวจ้าวเจี้ยวจ้าวเลยนะคะ
ขากลับไม่ได้กลับมาทางเดิมนะคะ ก็กลับมาทางอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ก็ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ชม เพราะว่าน้องหยกอุ้มตลอดเลยค่ะ ขาลงมานางก็หลับเลยนะคะ ใหม่ไม่ได้นอนที่เชียงใหม่นะคะ ก็มาแค่วันเดียวก็เย็นๆ ก็กลับแล้วนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้สาวใหม่เชียงตุงด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมสาวใหม่เชียงตุงค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ